สวัสดีครับ พบกับผมคฑาชินบัญชรในรายการ MThai พามูทุกวันจันทร์ครับ สัปดาห์นี้ราศีไหนจะดวงดี ราศีไหนจะยืนหนึ่ง มาจัดอันดับกันเลยนะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮงยืนหนึ่งในสัปดาห์นี้ได้แก่ราศีมีน ราศีกัน และราศีกรกฎครับ เด่นสุดๆ เรื่องของการขนส่งงานด้านต่างประเทศ และโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า สัปดาห์นี้ชาวราศีมีนทำบุญกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ อุบัติภัยตามมูลนิธิตามโรงพยาบาลต่างๆ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง ชาวราศีกันเฮงยืนหนึ่งของงานประจำ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีโอกาสดีๆเข้ามา แม้จะมีแรงกดดันแบบสุดๆ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสผู้ใหญ่เห็นผลงาน โดดเด่นและมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ สัปดาห์นี้ชาวราศีกันทำบุญกับผู้สูงวัย คนชรา ผู้ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง ราศีกรกฎครับ เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักและเพศตรงข้ามจากการเดินทางการติดต่อประสานงาน รวมไปถึงงานด้านการขายการตลาด สัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับผมคฑาชินบัญชรในรายการ MThai พามู วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชร สวัสดีครับ
MThai Application Community ที่สายมูห้ามพลาด คอนเทนต์สดใหม่สำหรับสายมูที่อัปเดตทุกวัน วอลเปเปอร์แก้ชง เสริมดวงมงคลให้เฮงตลอดปี รู้ทันดวงปรึกษาดวงชะตากับหมอดูคุณภาพได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปฏิทินดวงชะตาฤกษ์มงคลครบจบในหนึ่งปี สถิติเลขสลากแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คำทำนายฝันสุดแม่นตอบทุกเรื่องที่คุณฝัน MThai Application มูครบจบในแอปเดียว